สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพล เปิดรายการแบบคอนเสิร์ตเลยครับเพราะวันนี้เราจะคุยกันต่อว่านักสนุกเกอร์ที่เก่งที่สุดสามสิบสองคนในโลกเลือกเพลงอะไรเปิดตัวและบอกเลยฮะเด็ดสุดคนไทยแพ่น้อง เนียลมือเจ็ดของโลกจากออสเตรเลียมาแบบอลังหัวใจของผู้กล้า พี่ฟูมือหกจากฮ่องกงชอบเพลงนี้ครับที่สื่อว่าทนสู้มาทั้งชีวิตคลุกคลานเพื่อสิ่งที่ใช่เปลี่ยนความเจ็บปวดให้เป็นพลังที่จะทำให้คนธรรมดากลายเป็นซุปตายอดมนุษย์ ส่วนแชมป์โลกและนักสนุกมือหนึ่งมาร์คเซลบี้ นี่แทงลูกแค่สะใจนะฮะแต่เลสเตอร์อยู่ในสายเลือดเลือกเพลงของวง Kasabian เพราะว่าวงนี้ฟักตัวที่เลสเตอร์และเป็นแฟนพันธุ์แท้ของจิ้งจอกสยามครับ ส่วนนพพลแสงคำนักสนุกชาวไทยที่สามารถสร้างประวัติศาสตร์เป็นคนไทยคนที่สี่ที่ได้เข้ามาแข่งสนุกเกอร์ชิงแชมป์โลก World Snooker Championship ที่อังกฤษแม้จะไม่ได้แชมป์แต่ได้เสียงปรบมือดังกว่าแชมป์จากชอทเด็ดมารยาทไทย
เป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทาง
และนี่เปิดตัวด้วยเพลงแสงสุดท้ายของ Bodyslam
ในค่ำคืนที่ฟ้าท้าทายใจคนอยู่ตรงนี้และฉันยังคงก้าวไปยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทางนาทีที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงรำไรจะไปจนถึงแส งสุดท้าย
แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ ถ้าคุณมีโอกาสเป็นตัวแทนของชาติไปแข่งอะไรก็แล้วแต่ในเวทีโลก โดยสามารถเลือกเพลงเปิดตัวอะไรก็ได้ คุณจะเลือกเพลงอะไร มาคอมเมนต์มาแชร์กันได้ใน Instagram ของเราแชมป์ช็อตเด็ดนะครับ